ช่วงนี้มีผลิตภัณฑ์ดีๆก็อยากจะมาบอกท่านผู้ฟังมีผลิตภัณฑ์ที่เราเพิ่มขึ้นมาอีกทำเพิ่มขึ้นมาเป็นน้ำมังคุดไพรินผสมน้ำผลไม้และสมุนไพรสามร้อยมิลลิลิตรอยู่ในกล่องสวยงามมากท่านผู้ฟังกล่องสีเขียวลายทองคือสวยงามมากเอาว่าเพิ่มขึ้นมาด้วยความเป็นห่วงผลิตจากที่เดียวกันคุณภาพใกล้เคียงกันซื้อหาได้ที่ร้านขายยาแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายที่ประกาศในรายการวิทยุ ก็เดินไปซื้อดูแต่ทุกวันนี้ถ้าไม่อยากออกจากบ้านก็โทรท่านผู้ฟัง โทรกริ้งเดียวยกหูโทรศัพท์มาส่งให้หน่อยบอกเขา ชื่อนามสกุล บ้านเลขที่ตำบล อำเภอจังหวัดรหัสไปรษณีย์แล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์เขาว่ามาส่งให้หน่อย ทุกวันนี้บริษัทรับจ้างขนส่งเยอะเขาก็มาส่งแป๊บเดียวไม่นาน นะครับวันรอสักวันสองวันก็มาส่งเก็บเงินปลายทางอีกต่างหาก ยื่นหมูยื่นแมวสบายใจไม่ต้องไปหาใครไม่ต้องไปพบใครสบายใจ นะครับเพราะว่าโลกทุกวันนี้เป็นโลกที่รักกันไม่ต้องไปหากันรักกันไม่ต้องไปกินข้าวด้วยกันรักกันก็โทรหากันก็พอรักกันแค่ส่งข่าวทางไลน์ก็พอ นะครับไม่ต้องไปเจอใคร นะก็ถือว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไป นะครับไม่ได้ไปเยี่ยมไปหาใครแต่ว่าส่งความห่วงใยไปไกลๆจะซื้อจะหาอะไรก็โทรสั่งเอาได้เขามาส่งถึงบ้าน ฝากเอาไว้นะครับน้ำมังคุดตราไพริน